พอมาเจอวิกฤต Covid มีความคิดว่าอาจจะต้องใช้การนำเสนอ Delivery ในรูปแบบใช้การรีวิว จนทำให้ยอดขายกลายเป็นมากกว่าก่อน Covid อีก เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ ฮุยชาบูนี่เริ่มต้นจากการที่ผมมีความคิดอยากจะเปิดร้านชาบูก่อน พอผมอยากจะเปิดร้านผมก็เลยไปเรียนครับ แต่ในการเปิดร้านเนี่ยในขั้นต้นเนี่ยผมเปิดจากการที่ผมทำ Delivery ก่อน ไม่ได้เปิดจากการให้ทั้งนั่งทานหน้าร้าน เราเป็นแบรนด์ใหม่ฮะ เราสร้างแบรนด์ใหม่ คนไม่รู้จัก ลูกค้าก็น้อยมาก พอน้อยมากเราก็ไม่ cover ค่าใช้จ่าย ซึ่งเราก็ทนขาดทุนมาอยู่ เจ็ดแปด เดือน ทีนี้หลังจากนั้นเราก็เลยคิดว่าเราอาจจะต้องเปิดหน้าร้านละปรากฏว่าพอเปิดหน้าร้านก็ประสบความสำเร็จก็คือลูกค้ามาทานที่ร้าน ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทิ้ง Delivery ก็ยังขายคู่กันอยู่ พอมาเจอวิกฤต Covid ใช่ไหมฮะ ตอนแรกก็ว่าจะทำยังไง เพราะเนื่องจากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายก็คือหน้าร้าน มีความคิดว่าอาจจะต้องใช้การนำเสนอ Delivery ในรูปแบบที่เราคิดว่าเราทำได้คือใช้การรีวิว ผมก็ให้คนที่พอจะรู้จักช่วยรีวิวเพื่อโปรโมทร้าน
นี่คือชาบู ฮุยชาบูเดลิเวอรี่นะฮะ นี่จัดเต็มมาให้ โอ้โห ทั้งหมูทั้งเนื้อ
อืม
หุยเล่หุยหุยเล่หุย
สวัสดีครับ มาส่งต่อความอร่อยวันนี้นะครับ จากฮุยชาบูเดลิเวอรี่นะครับผมวันนี้นะครับ
ปรากฏว่าก็ ลูกค้าใหม่ๆให้การตอบรับที่ดี จนทำให้ยอดขายกลายเป็นมากกว่าที่หน้าร้านกับ Delivery ก่อน Covid อีก เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ ซึ่งถือว่าผมผ่านวิกฤตมานี่มาได้ก็ถือว่าโอเคเลย <laughs> วัตถุดิบจริงๆแล้วกลายเป็นว่าพอผมขายบุฟเฟ่ใช่ไหมฮะ พอเป็น Delivery เนี่ยสามารถ save ได้มากขึ้นด้วยนะฮะ เพราะเนื่องจากว่าเราขายเป็นชุด แต่ถ้าตอนเป็นบุฟเฟ่เนี่ยเราเรากำหนดไม่ได้ บางคนทานเยอะทานน้อย มันกลายเป็นว่าเราอาจจะมีผลต่างส่วนกำไรมากขึ้น ในการกระจายสินค้าเรามีทั้งเราส่งเองกับสั่งผ่านแอปพลิเคชัน มีทั้ง ไลน์ แมน Foodpanda ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีของที่ร้านส่งเองอยู่ เราจะมีพนักงานส่งประมาณ สี่ห้า คน ร้านไม่ปิดนะฮะ เปิด เจ็ด วัน จันทร์ถึงอาทิตย์ มันอยู่ที่เรานำเสนอสิ่งดีๆให้ลูกค้า ลูกค้าก็จะคิดถึงเรา แต่ในมุมของ Delivery เนี่ยโตขึ้นแน่นอนครับ อนาคตผมคงต้องขยายสาขาเพื่อที่จะไปรองรับในส่วนของ Delivery ที่ไกลจากที่ตั้งตรงนี้ เพราะเนื่องจากว่า ลูกค้าตอนนี้มันมาหลากหลายจากทั้งกรุงเทพเลยฮะ แต่เรายังบริการไม่ทัน ก็มีลูกค้าบางรายที่ไม่ได้ทาน เราก็อยากจะไปตั้งสาขาใกล้ๆ ก็อยากให้มาลองครับฮุยชาบู เดลิเวอรี่คือหน้าร้านก็มีส่วนส่งที่บ้านก็มี อยากให้ลองว่าเรามีให้เลือกสี่น้ำจิ้มสี่น้ำซุปนะครับ แล้วสไตล์รสชาติเราเป็นสไตล์รสเข้มข้น ต้มยำคือต้มยำ หมาล่านี่เด็ดมาก ไม่มีคนไหนลองแล้วบอกว่าไม่อร่อยนะฮะ อยากให้ลองดู